นี่ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ โอ้โห เจอของข้างทางอันนี้ไข่ไข่อะไรเนี่ยไหมครับ
ไข่มดแดงจ้า
ไข่มดแดง
จ้า
มดแดงอีหยังเนี่ย
มดแดงนี่เนี่ย
โอ้
กำลังจะขึ้น <laughs> เอาไข่มันใหญ่เลย
ขึ้นหน่วยใหญ่แท้นี่ ไม่ค้าบอกอีสานเป็นบ่
จ้า
บอกอีสานเป็นบ่
บอ คนนี้นะแถวเนี้ย
เอาเหรอคนแถวนี้
แต่บอได้มดไอ้สั่งก็บอได้อยู่
เหรอ อันนี้จานเท่าไหร่
<laughs> ร้อยหนึ่งจ้า
นี่ก็ร้อยหนึ่ง
อันนี้สองร้อยอันนี้สองร้อยมันเป็นสี่แก้วเนี่ย
โอ้
อันนี้มันเป็นสี่สี่อันอันนี้สอง
สี่อันเนี้ยนะ
จ้า อันนี้สองอันเป็นร้อยหนึ่ง
อ๋อ หมายถึงว่าอันนี้ก็ อันละห้าสิบ
จ้าอันนี้อันห้าสิบ
จวงไปแล้ว
จ้าตรงแล้ว
แล้วอันนี้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
จักจัน
จักรจันทร์
จ้า
ถุงเท่าไหร่
ถุงสี่สิบบาท ร้อยตัว
สี่สิบบาท ร้อยตัวสี่สิบ
จ้า
แสดงว่าผมเอาอันนี้ไปพร้อมไปทอด
ทอดไปตรงไปเด็ดเนี่ยเด็ดพริกออกค่ะเด็ดแล้วก็ทอดได้เลย
เด็ดออกทอดได้เลย
จ้าใส่
ผมเดินทางไปชัยภูมินี่มันมันมันไม่ได้ตายปะเนี่ย
บ่ตายใส่ตู้ใส่ในรถอยู่บ่ตายเนี่ยเพราะว่าเขาเจาะถุงแล้วมันหายใจได้อยู่
เหรอ อ๋อไม่ตาย
อ่าถุงใส่ในรถเย็นๆนี่สองห่อผักหวาน
อันนี้อะไรเนี่ย
หวานห่อห้าสิบบาท
ผักหวาน เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบบาทผักหวานป้า
โอ้
ตัวเนี้ย
เอา อ่าราคา มีแบบโอนไหม
จ้ะ
โอนตังได้ป่ะ
ได้ค่ะ
เอาโอนตังได้อีก
จ้าได้
เอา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 ผักหวาน นะ
จ้า
อือฮึ เอาอันนี้ ถุงหนึ่ง
พอป่ะถึงนู้นเอาถุงเยอะพอกินวะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
สี่สิบบาทขายสี่สิบบาทแต่ว่าห้าสิบบาทจ้า
สี่สิบบาท เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เอาเอาเอาสองถุงอ่ะ
อ่าแปดสิบอันนี้ห้าสิบเป็นร้อยสามสิบ
อืม ผม อันนี้ผักหวานป่าแท้ๆเลยใช่ไหม
จ้า
อืม อันนี้เราเราอยู่ตรงเส้นทางเอ่อแม่สอด
แม่สอดจ้า
แม่สอดไปจังหวัดตาก
จ้าลงตาก
แล้วน้ำผึ้งเนี่ย
กดสองร้อยจ้า
ของแท้เลยปะเนี่ยครับ
จ้า
ไปหาเองเหรอ
ไปรับเขา ไปรับเขาข้างในนู่นน่ะจุงชัยนู่นน่ะ
อ๋อแล้วแล้วไอ้จักรจั่นไปเอาตรงไหนครับ
นี่ลองเต็มนี่น่ะเสียงเราเออเสียงมันลองเนี่ย
เนี่ยนะ อันนี้ตัวอ่อนมนุษย์ตัวแก่
อันนี้ตัวแก่ตัวออนไม่มี
อ๋อ
ตัวออนต้องไปประมาณสองทุ่มเที่ยงคืนมันออก
ผมขี่ผ่านด่านมาเมื่อกี้โอ้โหเสียงร้องระงมเลย
อืมนี่น่ะอันนี้ตัวนี้แหละ
เนี่ยนะ
จ้าตัวมันลองนี่น่ะ
เขาไปทำอะไรกินถามจริง
ทอด
ทอด
เออดิจิกเอาก็ทอดเลยเนี่ย
อร่อยสุดคือทอดใช่ไหม
อ่าทอดแล้วก็เลย แล้วเขาจะกินนะกินได้หมด
อื
ทุกอย่าง
ม สุดยอดนะครับ เอาละ ฝากร้านใครที่ผ่านไปผ่านมานะนี่ตรงนี้เลยร้านสุดท้ายร้านสุดท้ายไหมเนี่ย
จ้า แม่ สุดท้ายที่สองนู่นอีกนู่นไอ้ด้านนู้นอยู่ข้างหน้าอีก
ร้านสุดท้ายอ๋อมีอีก อ๋อ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวดูฝั่งนู้นก่อน
นั่นน่ะ
มาก็อยู่นี่เลย
ทางขึ้นไม่ตก
ลงด่านที่สอง เมื่อกี้นี่ด่านที่สอง เจอเลยอยู่ฝั่งซ้ายมือ ขาออกไปตราดนะครับ ไม่แพง
ไม่แพงหรอกค่ะ
สวัสดีครับ มีเบอร์โทรไหม ให้เบอร์โทรเขาไหม
นี่จ้ะ
เผื่อเขาจะโทรมาถาม จำได้ป่ะ เบอร์โทร
จำได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าว
ไม่มีหลาย
เผื่อเขาโทรมาสั่งให้ส่ง อะไรอย่างเงี้ย
ตรงเถอะเอาหาอีกได้ทอง
ไหนแล้วหลักอยู่ไหนแล้ว
โอ้ยทองเอาไว้นี่จะมันเหรอ
เอาเผื่อมีท่านผู้ชม เอฟ ซี ผมเขาอยากจะโทรสั่งอะไรอย่างเงี้ย เอาแล้วมีเบอร์โทรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
กำลังหาเบอร์โทรอยู่นะ
เอาเก็บไว้ เอาเบอร์โทร
เอาบอกมาเลย เดี๋ยวผมจะบอกเขา นี่นะครับ ท่านผู้ชม
ศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเราไอ้ของแฟน
เบอร์โทรเราจะไม่มีแค่ตัว
ศูนย์เก้าสี่ให้ก็สองเจ็ดสอง
ศูนย์เก้าสี่สองเจ็ดสอง
หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์
หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นี่นะครับ ใครอยากได้จั๊กจั่น
จักรจันทร์ไข่ก็มี
อ่า ไข่มดแดงมีผักหวานป่า
ผักหวาน
ถ้าเกิดเขาให้ส่งจะส่งได้ไหมเนี่ย อ่า น้ำผึ้งเนี่ยส่งได้แน่นอน
มันคงได้ใจพวกนี้มันจะคงได้
<laughs> ก็จะได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ส่งได้จริงๆ
สวัสดีครับ